ไข่เจียวอะไรนะ
ไข่เจียวหอมแดง
ไข่เจียวหอมแดงค่ะดูค่ะ ปูฟูดูค่ะดูค่ะ วันนี้ก็อีกแล้วอีกวันแล้วค่ะ
เห็นไหม
ไข่เจียวฟูฟู ไข่เจียวฟูฟู
แล้วเสร็จแล้วอ่ะ
ไข่เจียวฟูฟ
ไปเลยยกไปูเลย
แล้วก็ ส้มตำ ส้มตำกุ้งค่ะดูส้มตำกุ้ง ส้มตำกุ้ง ลาบหมู ค่ะ ดู แล้วก็ข้าวเหนียวสามห่อ <laughs> ดูค่ะนี่ อาหารอีสานเกิดแล้วค่ะอาหารเมืองไทยเกิดแล้วค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ทานด้วยกัน มาเอาให้เห็นอีกกัน จะได้สักนาทีครึ่ง
กินผักอีกหน่อยไหมเดี๋ยวเอาผักใส่ จะได้
นี่
ไฟเบอร์เยอะๆหน่อยผักมากินด้วย
นี่แล้วก็ผลไม้นี่
ไปนี้
ผลไม้ก็มีเยอะแยะเลยค่ะ
ผลไม้ก็มา อะโวคาโด